ผมก็อยู่ที่สถานีรถไฟท่าม่วงนะครับ เป็นสถานี น้องใหม่นะครับ แต่ไม่ล่าสุดเพราะล่าสุดมี อู่ตะเภากระจกเสม็ดที่เปิดมานะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นล่าสุดนะครับของเส้นทางสายกาญจนบุรี สถานีนี้นะครับเปิดเพื่อรองรับการขนส่งคอนเทนเนอร์ของจังหวัดกาญจนบุรีโดยเฉพาะเลยครับ ก็จะเห็นว่ามีตัวตู้คอนเทนเนอร์นะครับ จอดอยู่นะครับ รอการขนถ่ายส่งไปยังโรงงานนะครับ โดยลูกค้าหลักๆก็จะเป็น SCG วังศาลาครับ อยู่ไม่ไกลจากที่นี่นะครับ เป็นสถานีที่มีหลังคาคลุมชานชาลาค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ปัจจุบันก็เป็นต้นทางปลายทางของรถสินค้า 725 726 หัวตะเข้ปลายทางย่านท่าม่วงนะครับ ก็จะมีคอนเทนเนอร์นะครับ มา ขนถ่าย ลงรถยนต์แล้วก็ไปโรงงานที่นี่ครับ แต่ในส่วนของด้าน รถไฟโดยสาร ปัจจุบันนะครับยัง ไม่มีขบวนรถจอดเพื่อการโดยสารนะครับจะมีขบวนรถ ธรรมดา 2920 จะจอดที่นี่เพื่อ การเดินรถนะครับ จอด รับส่งพนักงานแล้วก็ส่งเอกสาร ส่งบัญชีครับ สถานีก็เป็นแปลนมาตรฐานนะครับ อาคารไม้ ทั่วไปของเส้นทางสายน้ำตกเนี่ย มีหลังคาของชานชาลาที่ ดีกว่าทางคู่สายใต้ครับ แม้จะยังไม่มีรถโดยสารจอดอย่างเป็นเพื่อรับส่งผู้โดยสารก็ตาม มีแต่จอดเพื่อการเดินรถนะครับ แต่มีหลังคาแต่ไม่มีชานชาลานะครับ เห็นเสาแขวนห่วงนะครับเพราะถือว่าเป็นสถานี ทางสะดวกตามปกติครับ มองไปด้านนี้ครับก็จะเห็น running room นะครับ แล้วก็บ้านพักพนักงาน ด้วยครับ เป็นบรรยากาศด้านหลังสถานีนะครับ ก็เป็นอาคารไม้หลังเล็กๆนะครับ สวยงาม ก็จะเป็น บ้านพักพนักงานนะ running room นะครับ ก็จะอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับ จริงๆก็ไม่ไกลแหล่งชุมชนมากนะครับ ใกล้ถนนใหญ่ดีด้วย อนาคตไม่แน่ก็อาจจะมีรถโดยสารจอดหรือ มีระบบจำหน่ายตั๋วนะครับ ด้วยก็ได้นะครับ